รถไฟฟ้าที่คุ้มที่สุดในตอนนี้ ผมว่า เอ็ม จี โฟร์ นี่แหละ ราคาไม่ถึงล้าน แต่โทษทีขับสนุกมาก
It may seem like you're under some kind of a spell.
รุ่นนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า feel แบบรถสปอร์ตเล็กๆเลย เวลาเข้าโค้งโคตรมั่นใจเลย
You're walking on sunshine, feeling extra well.
วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อย กว่ากิโล ชาร์จ ดี ซี หนึ่งถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เพียงแค่ สามสิบ นาทีสบาย ใช้งานในเมืองโคตรสบาย นอกเมืองก็หายกังวล
Can't you see
ข้างในสวย เบาะก็นั่งสบาย
Said it's just me.
ทั้งหมดนี้ราคาไม่ถึงล้าน ลูกค้าท่านไหนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถไฟฟ้าคันแรก ผมขอแนะนำเลย เอ็ม จี โฟร์ ทั้งขับดี ทั้งคุ้มค่า เอ็ม จี โฟร์ เท่านั้นคือคำตอบสำหรับคุณ มาสัมผัสตัวจริงได้ และทดลองขับได้ที่ เอ็ม จี แอน สาขาบางบัวทอง สนใจโทร X ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ หรืออีกหนึ่งช่องทาง เอ็ม จี บางบัวทองสำนักงานใหญ่ เวลาเข้ามาโชว์รูมให้มาหาน้องเอ็กซ์นะครับ บอกเลยคนหน้าตาดีที่สุดในโชว์รูม
New toy. It's so unreal, 'cause you don't see that it's just me.